มีคลิปหนึ่งค่ะเขาไปจอดรถติดไฟแดงแล้วก็เห็นคุณลุงคนหนึ่งกำลังสานเป็นแบบตั๊กแตนแล้วเหมือนตั๊กแตนตัวจริงมากจริงๆค่ะเขาอยากจะอุดหนุนนะคะคุณผู้ชมคะแต่การอุดหนุนเนี้ยทำให้คนได้เห็นคลิปนี้แอบลุ้นแล้วก็แอบยิ้มไปด้วยดูคลิปนี้ค่ะ
บอกยังไม่เสร็จ ตอนนี้ลุงกำลังเร่งมืออยู่
ดูกะให้เราแล้วเราได้
เร็วเร็วลุงเร็ว ทันแน่เลย ไม่ทันหรอกแม่
ไม่ต้องทอนเอาไปเลย ครับ
วิ่งมาเลยอ่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ ไม่สู้วันนี้แล้วจะสู้วันไหน จริง
<laughs> เออ
คือณตอนนั้นรถติดไฟแดงอยู่ค่ะเจ้าของคลิปเองเนี่ยเขาก็บอกว่าลุงเอาตั๊กแตนตัวหนึ่งนี่แต่ว่าลุงยังสานไม่เสร็จไงคะลุงก็เร่งกันใหญ่เลยแล้วก็ต้องให้เสร็จทันเวลาที่ไฟมันจะเขียวไม่อย่างนั้นเนี่ยส่งให้ลูกค้าไม่ทันนะคะจังหวะที่ไฟเขียวพอดิบพอดีรถกำลังจะเคลื่อนตัวแล้วลุงสานเสร็จพอดีวิ่งมาแบบเขาบอกวิ่งเหมือนเด็กอะ
ครับ อ๋อ ฮะ
วิ่งแบบร่าเริงมากอะแล้วก็เอาตั๊กแตนอะมาส่งให้กับลูกค้าตัวละ20
เออเออเออ ครับ
บาทเท่านั้นเองตัวเบลเลอร์เลยแต่ลุงบอกว่าโอ้โหยิ้มขนาดนี้ไม่ยิ้มขนาดนี้ได้ยังไง
อืม
คือเจ้าของคลิปบอกว่าลุงเอาไป100ไม่ต้องทอน
โอ
นี้
น่ารัก่อืม
โอ้แต่ก็แอบเป็นห่วงตอนที่วิ่งมาเหมือนกันเพราะตรงนั้นมันไฟเขียวพอดีเนาะ
ฮะ
ก็อยากจะให้ดูรถดีๆเพราะว่ากลัวจะเป็นอันตรายสุดท้ายท้ายสุดก็ได้ตั๊กแตนตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ เออโอ้โหเหมือน
ไม่ระบุสายพันธุ์นะว่าเป็นสายพันธุ์อะไรแต่ว่ามันดูแบบเหมือนตั๊กแตนจริงๆเอามาแขวนไว้ตรงที่แบบหน้ากระจกเนาะน่าลงน่าร
ฮะ เออัเอาให้เด็กๆเล่นยังได้เลย
ก ได้เลยค่ะแล้วเขาก็เอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์ในโซเชียลผลปรากฏว่าโอ้ชาวโซเชียลเขาชื่นชมนะหนึ่งชื่นชมคุณลุงทำไมฝีมือดีขนาดนี้เป็นการสานตั๊กแตนให้แข่งกับรถติดไฟแดงอะแล้วสานเร็วมากอะแล้วเหมือนมากจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะคนใจดีเจ้าของคลิปที่ไปอุดหนุนตัวของคุณลุงเนื่องจากอะไรเห็นรอยยิ้มคุณลุงตอนวิ่งเอาตั๊กแตนมาส่ง
อืม อืม ใช่ไหมอืม
เขาดูดีใจมากเลยอะแล้วตอนนั้นเขาคงไม่ได้คาดหวังว่า100ไม่ต้องทอนด้วยนะ
เนี่ย ครับ
คาดหวังแค่แบบ20 บาทค่าตั๊กแตนเท่านั้นค่ะก็เป็นคลิปดีๆเอามาให้ฮีลใจกันในช่วงของภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแบบนี้
อืม เออ อย่าอายทำกินนะ
ใช่อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาค่ะ
ครับผมแนะนำคุณลุงหน่อยได้ไหมพอดีผมอยู่เส้น
ได้ยังไง อันนี้เส้นอะไรอ่ะเออเหรอ
ถนนแถวนั้นพอดี อันนี้แยกรัชโยธิน
อ๋อเหรอ
คือรัชโยธินผมว่าจริงๆไฟแดงมันก็นานพอสมควรนะแต่มันถ้าคุณลุงเนี่ยย้ายมาแยกเกษตรครับคุณลุงจะมีเวลาสานเพลิดเพลินใจ
ค่ะ ค่ะ
มันติดไฟแดงนานมาก
ก็ติดชาตินี้ไงไฟเขียวชนะ
ถูก ย้ายมาแยกเกษตรนะ
บ้านลุงอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้
มันไม่ไกลกันอะ
ขยับไปห้าแยกลาดพร้าวดีกว่าติดนานกว่า
ลาดพร้าวนานเหรอ นาน <laughs> อ่ะ